สบายดี สวัสดีครับ คลิปนี้เอาใจสายปั่นโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งแม้แต่ผมเองที่อยู่นครพนมเองนะครับ ก็ส่วนมากเราข้ามมาปั่นทางท่าแขกเนี่ย เราก็จะข้ามมาแล้วก็ปั่นเที่ยวชมเมืองนะครับ ก็ได้น่าจะได้วันหนึ่งพอดี ก็คือจากท่าแขกปั่นมาท่าฝรั่ง แล้วก็ถ้ำนางแอ่น จากนั้นก็ปั่นกลับเข้าเมืองครับ แต่นี่อีกเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่แนะนำนะครับ แต่เราน่าจะมีเวลาประมาณสัก 3 วัน 2 คืนนะครับ หลังจากที่เราปั่นจากตัวในเมืองมาแล้วเนี่ย ก็เอานำจักรยานเนี่ยใส่รถมาเลยนะครับ แล้วก็มาลงที่อำเภอนากายนะครับ เนี่ยตอนนี้เราออกจากนากายมาแล้วเนี่ย เราก็จะปั่นไปเขาเรียกว่าท่าลั้ง คือเป็นสะพานน้ำเทินนะครับ ซึ่งเนี่ยเส้นทางที่จะไปท่าลั้งก็นี่เป็นวิวที่สวยงามนะครับ นี่ประมาณสักน่าจะบ่าย 2บ่าย 3กว่าๆแล้วนะครับ ก็กำลังแดดร่มลมตกนะครับ ก็บ้านท่าลั้งเนี่ยนะฮะท่าลั้งก็จะเป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในการสร้างเขื่อนน้ำเทินนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลลาวก็จะเอาคนที่บ้านถูกน้ำท่วมเนี่ยมาสร้างหมู่บ้านให้ใหม่นะครับ คือสร้างบ้านให้มีเครื่องทำมาหากิน ก็จะเป็นเรือ เพราะคนแถวเนี้ยจะทำอาชีพทำประมงนะครับท่าลั้งนี่มีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างแขวงคำม่วนกับแขวงบริคำชัยนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนในทางตอนลาวเปิดประเทศใหม่ๆ ที่ยังไม่ติดโควิดนี่นะฮะก็จะมีที่พักสามารถฝรั่งก็จะมาท่องเที่ยวกันนะครับ ก็อยู่ในเส้นทางหนึ่งเขาเรียกเส้นทางท่าแขกลูปนะครับ ก็จะจากท่าแขกมานากายแล้วออกไปหลักซาวอ้อมมาเมืองคุณคำแล้วกลับมาที่โหนสลิงนะครับ ที่โหนสลิงแล้วก็มาทางแบ่ง แล้วก็กลับมาท่าแขกเนี่ยตัวนี้คือนี่คือตัวเมืองท่าลั้งนะฮะเป็นหมู่บ้านนะครับไม่ใช่เป็นเมืองเป็นหมู่บ้านแต่เส้นทางก็หนทางสะดวกสบายนะครับ ผมว่าเหมาะสำหรับขาปั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อเล็กล้อใหญ่ แต่ว่ามีข้อจำกัดอย่างนึงคือ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นเขา เราจะต้องปรับร่างกายหรือว่าปรับชุดขับรถนะชุดเฟืองขับชุดอะไรเนี่ยให้เหมาะสมกับเส้นทาง คือถ้าเป็นชุดขับทางเรียบ แต่ถ้ามันมีเกียร์อยู่ดีๆสักประมาณ9 speed 10 speed เนี่ยก็น่าจะมาได้แหละเพราะว่ามันจะตรงนี้จะไม่ค่อยชันมากเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือเนี่ยพอเราออกจากท่าลั้งมา ประมาณ 20 กิโลก็จะถึงเนี่ย ผาวัฒนธรรม หรือที่ผมเรียกว่าผาพระพุทธเจ้านะครับ ก็จะเป็นหินแกะสลักเป็นรูปเนี่ย รูปพระปางต่างๆ อันนี้เป็นพระนอนนะครับ จากพระนอนก็จะมี น่าจะเป็นอีกปางหนึ่งนั่นนี่อีกปางหนึ่ง น่าจะเป็นปางอะไร นาคปกหรือเปล่าครับ เนี่ยพอเราปั่นมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราจะไม่ไปต่อนะครับ ซึ่งถ้าไปต่อมันจะออกไปทางหลักซาว ไปนาหิน ไปภูผาม่านนะครับ คือเราถ่ายรูปตรงนี้เสร็จ แล้วเราก็กลับไปนอนที่ท่าลั้งนะครับ แล้วเราค่อยเดินทางต่อ สำหรับทริปจักรยานนะครับ คือมาถึงจุดเนี้ย เดี๋ยวมาถึงจุดนี้ถ่ายรูปได้สบายๆ เลย ซึ่งระยะทางจากนากายมาถึงจุดเนี้ย 40 กิโลครับ 40 กิโลนี้เราปั่นไปกลับได้สบาย หรือว่าถ้าเราไม่อยากกลับไปนอนนากาย เราก็กลับไปนอนที่ท่าลั้งที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป็นทั้งหมด 60 โล คือวันหนึ่งเราปั่นถ่ายรูปชิลๆ สบายๆ ครับ นี่อีกจุดหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับนักปั่น รับรองว่าสนุกสนานไม่ผิดหวังครับ ก็ตามเราไปเรื่อยๆ นะครับ ก็จะมีเส้นทางใหม่ๆ มาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูไปก็ฝากกดติดตาม ให้ช่องป๋าจ่อยไทลาวชาแนลด้วยนะครับ
เดินทางไปตามความฝัน สักวันต้องถึงจุดหมาย เหนื่อยก็พัก มีแรง แล้วค่อยไป ด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ เปลี่ยนความอ่อนแอให้เป็นพลัง สร้างความฝัน ปั่นเป็นทาง เป็นกำลังใจ จับมือแล้วไปด้วยกัน สร้างสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาว จุดไฟหนุ่มสาวให้ลุกขึ้นก้าวต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คน แม้ยามอับจนและสิ้นหนทาง ยังมีพรุ่งนี้ได้เจอกับแสงสว่าง ส่องเป็นทาง สร้างเป็นทาง เป็นกำลังใจ จากดวงใจน้อยๆ ของป๋าจ่อย คอยกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คน ในยามหมดจนและสิ้นหนทาง ยังมีพรุ่งนี้ได้เจอกับแสง